กระรอกน้อยตัวนี้งามขนาดพี่น้องนี่ ปาดโต เบิ่งเป็นตาเชื่องขนาด อันนี้มาเอาทั่วแล้วนี่ เฮาบ่ย้านเฮา งามงามงามกระรอกตัวนี้พี่น้อง โดดเด่นสวยงามขนาด กลมกลืนกับธรรมชาติอีกต่างหาก สะออนความงามเจ้าเด้ เกิดมาแนวใดคือมางามแท้ เฮ็ดตุปุอยู่ หางก็งามเพราะหาง กระฮอกน้อยตัวนี้งามขนาดพี่น้อง บ่ได้ย้านเฮาจักเม็ด โชว์ความงามมึงดู นางเอก มันเชื่องกะด้อกะเดือแท้ เป็นกระฮอกมาจากธรรมชาติเด้พี่น้องนี่ เป็นกระฮอกป่ามาจากธรรมชาติ อ้วนตุ๊ปุ โอ้ สะออนความงามเจ้าเด้ มันก็เป็นตาจับตาบาย เป็นตาอุ้มอยู่เด้พี่น้อง พี่น้อง เฮ็ดตุ๊ปุ